วันนี้ เน้นกินข้าวกับน้ำพริกนะฮะก็คืออันนี้เป็นน้ำพริกนรกปลาย่างแบบแมงดาด้วยนะคุณรัชนี นรกปลาย่างแมงดามันจะมีความ แห้ง แห้งประมาณหนึ่งแบบนี้นะครับใส่ตู้เย็นเอาไว้ ตอนนี้ผมก็อยากกินแบบเป็นน้ำเพื่อที่จะเอามาละลายผมก็เอาละลายน้ำร้อนนะครับ ละลายน้ำร้อนแล้วเราก็ปรุงรสด้วย น้ำปลาร้าแม่ทองนาคสักนิดหนึ่งง่ายๆเลยนะอันนี้น้ำปลาร้านี่ปรุงสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เรียกว่าสองน้ำสองน้ำผสมกันเลย
แล้วถ้าไม่กินปลาร้าล่ะละลายน้ำร้อนมันจะจืดไหม
ไม่กินปลาร้าก็ ไม่กินปลาร้าก็อาจจะเติมน้ำปลาบ้างเล็กน้อย
เพราะว่า
ตามความชอบ
อ๋อคือมันจะเป็นน้ำพริกจืดไปเหรอ
มันรสน้ำพริกนั่นแหละครับแต่มันอาจจะจืดสำหรับบางคน แต่มันก็ไม่ถึงกับจืดนะฮะมันก็แล้วแต่ว่าใครทานรสชาติไหนด้วยแมงดาแท้นะครับ แมงดาแท้ นี่ไง ตัวแมงดาแท้เลย นี่ ถ้าเราราดข้าวให้มันเป็นเอ่อถ้าทำเป็นน้ำแบบนี้มันก็จะราดข้าวง่ายอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้ เนี่ยทานสบาย แล้วก็นี่แหนมเป็นแหนมหมูร้านแม่ทองนาคนะฮะ เอ่อผมว่าเราอย่าพูดเยอะเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนย่องมากิน
ไข่
แม่ตรงหน้าหน่อยได้ไหมครับ
นั่นไงเห็นไหม
ขอ
เห็นไหม
น้ำพริก
มาแล้ว
ขอน้ำพริก
นี่ครับ
น้ำพริก
ฝีมือผมปรุงเองครับ
ของใครครับ
น้ำพริกแม่ทองนาคครับ
ขอเออขอหน่อยครับ
เอาเลยล่ะฮะ
ครับ
ช้อนใหญ่ๆเลยนะครับ
ครับ
ได้ยินว่าปรุงเองได้มาก
นี่
ขอบคุณครับ
เลยครับเอาไส้ด้วย
โอ้โห
อืม
มานั่งกินนี่หลาน
อืม โอ้โห
มา
เห็นแมงดาแล้วนี่เห็นหัวแมงดาเลย
เห็นหัวแมงดาเลยเอาวะล่ะ
ครับใช่
ชอบป่ะ
อืม
อันนี้แน่นอนครับ
หอมหอม
เออหัวแมงดามาลูกมา
เห็นเห็นหัวมันใช่
มาพี่กิน มากินข้าวกัน โอ้ยเจ๊
หอมมาก
เจ๊พาไปไหนวะเนี่ย
อยู่โรงงานครับโรงงาน
อืมเข้าโรงแล้ว
เข้าโรง
อืม
เอ้ยเข้าโรงผลิต
นี่อย่างนี้มันต้องมีหน่อไม้สิบ้านนี้
เข้าโรงงาน ฮะ
ไม่นั่งเหรอคะ
ถ้านั่งเดี๋ยวหมดครับ
นึกว่าลมมันเย็น
เออไม่ค่อยจะนั่งกันเอ้ย
ผมว่าจะหนัง
ลุงพรน่ะ
อันนี้มันงอ
ไม่เรียกลุงพรมากินข้าว
งอด้วยเนี่ย เอาหนังนะ
พร
อือหือ นี่เนาะ
อันนี้บุฟเฟ่ต์ป่ะครับตักไม่อั้นใช่ไหมครับ
สั่งไม่อั้นครับ
บุฟเฟ่ตักไม่อั้น
เชิญตามสบายเลยครับ
เอาเงินวางไว้ด้วยนะ
อ้าวน้ำพริกจะหมดแล้วเนี่ย
เออนึกว่าเยอะนั่นน่ะที่แรกอ่ะ
เออ
ไม่ไม่เป็นไรเราทำใหม่
เนี่ย
อร่อย
ทำแบบนี้มันอร่อยนะทำง่ายๆเลย
อร่อย
เดี๋ยวทำไมทำไม
มันเป็นความฉ่ำด้วยเนาะมันก็เลยกินง่าย
ใช่ครับ สูตรนี้เลย
หอมกำลังพอดี
แต่ต้องมีน้ำปลาร้าไปไว้ที่บ้านนะ
พี่เจ้าหอมกำลังพอดี
อ่า
เฉพาะแมงดา
อ่า
ครับเห็นเห็นจมูกเหมือนว่าตับไปเลย
แหนม อืม
กินไข่ต้มก็อร่อย
เอาอาจารย์ถลุย มากินข้าว
คนทำไม่ค่อยกินนะ
คนทำไม่กินคนกินก็ไม่ต้องทำ
<laughs>
กองทัพเดินด้วยท้องนะพวกเราอ่ะ
น้ำพริกหมดแล้วเด้อ น้ำพริกหมดแล้วเด้อ
หกหมด
หกในท้อง
เอาร้องเพลงกัน
เอาลุงพร แล้วล่ะบ่ ผักกระตูใส่แล้วบ่ผักกระตู
เรียบร้อยครับ
คืองานไหวแท้เมื่อนี่
หลายคนเดียวมือนี้
<laughs> ที่ผ่านมามันช้าเพราะอะไรคะ
ทำคนเดียว
ทำคนเดียว <laughs> เป็นศิลปินเดี่ยว ป่ะสิงโตพาไปรีวิวห้องน้ำหน่อยป่ะ เหมาะหน้า
มาเดินตามมาครับ
หน้าสิงโตเหมาะกับการไปรีวิวห้องน้ำอย่างมาก
จะ
<laughs> เห็นแล้วแบบว่า อือ เห็นนะคะ ดูซิเขาใส่อะไรบ้างแล้ว มาทางนี้เรามาทางนี้
จะพาสำรวจนะครับ
จะพามาดูอะไรครับ ผักกระตู
ปักกระตู้หนึ่งระเบียง
กระเบี้ยง เออแล้วก็
แล้วก็โถส้วมกับแนวสีดก้น
อ่า
ก็คือกันเลย
เอามันยังไม่เสร็จนี่
ยังพรุ่งนี้นี่แหละ
เออ ก็ใกล้เคียง
เดี๋ยว
แล้วก็เหลือตรงนี้นะคะ ปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องอีก
ดูผมขุดไว้ให้หมี
หืม
ผมขุดไว้ให้หมี
ไอหมีเห่า ไอหมีเห่าเสียงดังมาก หมีมอมเห่าเสียงดังมาก ไปซื้ออะไรกันมาคะ เอาเอาเอาโอ้ย จะขัง จะขังพี่รักไว้ในรถซะละ โอ้ย เห็นว่าไม่พูดก็ยังไม่หลับนะ
เดี๋ยวเอาไว้สองโซนตรงนี้เราต้องจัดทิ้งไว้เลย
คือเราจะวาง จานแบ่งไว้ตามอาคารโดยที่เด็กเสิร์ฟจะได้ลดการเดินลง เพราะว่าขอจานใบหนึ่งเด็กเสิร์ฟก็ต้องเดินไปให้ไงที่ผ่านมา ใช่ไหมคะเด็กเสิร์ฟครับ มันเหนื่อยใช่ไหมครับ อะไรนะอะไรนะอะไรนะอาจารย์
อ๋ออันนี้ตัวตัวเนี้ยเอาไปคืนเพิ่งไปคืนเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว แต่วันนี้พี่โจเอากลับมาอีกแล้ว
อ๋อ
อันนี้ไม่ยากเพราะว่าคือขอให้มันเป็นไม้แท้
เพราะว่ามีคนบอกว่ามันทำไมไม่เอาตัวดีๆมาไปเปลี่ยน
ไม้อันนี้เราเราสามารถโป๊ได้นิดหน่อย แต่ว่าไม้เนี่ยมันเป็นไม้แท้เลยนะครับ
มันไม่มีแล้วแหละ เพราะว่า
มันเป็นไม้สักเลยนะ นี่เราพลิกดูอย่างนี้เลยนะ
อืม
ไม้สัก
ไม้แท้ต้องไม่ไฟนะ
อ่า
<laughs> ใช่ไหมพี่รัก
มันเป็นไม้สักเพราะฉะนั้นถ้ามันมีตำหนิไม้บ้างเนี่ยก็พอได้
อืม
มันเป็นไม้แท้เห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวตาแหวงเห็นจะว่ายังไงเนาะ
มันเป็นร่องเป็นรู มันไม่สวยเหมือนพวกไม้อัดหรอกแต่ว่าไม้อัดใช้ในแป๊บเดียว
ตะแหวงบอกตะแหวงบอกเอามาอีกทำไม ตัวนี้พ่อเอาไปคืน
<laughs>
แต่
หมดแล้วจ้า
มีอะไรมาแจกคะ
รองเท้า
โอ้โห แบรนด์เนมทั้งนั้นเลย
อ้าว
โอ้โหได้แล้ว
ของลูกหลาน
โอ้โห
เทยังยังเทเลยฮะ
รองเท้า รองเท้าตะโดมมาสิเนี่ย
ภาพ ไอ้ภาพ
รองเท้าใครนะ
รองเท้าตะโดม
โดมคือใครคะ
ลูกชายครับเขาตั้งแต่สมัยเขาเป็นเด็กนะเขาเก็บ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 
โอ้ครับ อ๋ออ่ะแล้วมันไม่ไม่ไม่นั่นใช่ไหม
คือ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสมัยเขาเล่นบอลเป็นเด็กอ่ะ อ่าลุงลานครับลุงลานใส่ได้เหรอครับเนี่ย
อ๋อ เอาตีถามจริง
จริงเหรอเฮ้ยมันเท้าเด็กนะน่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เบอร์ สมัยเด็ก
เดี๋ยวอะไรไม่ได้เอาไว้ก่อนนะลุงเนาะ
สมัยโดมเป็นเด็กนะน่ะ
เราไประเบิดเอา โอ้ลุงลาน
เดี๋ยวคุยคุยกัน
ลุงลุ้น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 
เฮ้ยตะพรก็ว่าตะพรก็ได้เว้ยไนกี้ ได้ด้วยเหรอ
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยทำไมใส่ได้จริงวะ
ดีใจเหมือนได้ทอง
เออ
โอ้ยโตหลอกหัวเป็นน็อตเลยเนี่ยโดนโตหลอกบอลเนี่ย
ไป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 ลองใส่ดู
เอาจะ
<laughs> ดูทางนี้ ดูดิ
ไม่น่าจะได้
เป็นยังไงคะลุงลิน
ได้ไหมลุงพรเฮ้ยลุงพรใส่ได้เว้ยอันนั้นครับเปล่า
ได้สีแดงอยู่
โอ้
อย่างเท่
อันนี้อันนี้ของใคร
โอ้ย
ไหนลุงพรเดินออกมาหน่อยลุงเดินออกมาหน่อย
ต้องใช้อย่างไหม
โอ้แต่สงสัยจะชอบสีแดงไว้ลุงพรน่ะ
สีแดง
ลุงพรใส่ผสมปูนนะคะ
สีแดงแจ่ม
เอาไหม
ใส่ฉาบปูน
ถืออันไหนดี
ตลาน ใช่ไม่ได้แล้วนั่นน่ะ
อันนี้อันนี้
ใช่ไม่ได้แล้ว
ครับไหม
เอาเอาตะลิ
ครับสิ
ครับสิ
แกจะไปวิ่งได้ยังไงวะ
เอาดำๆนี่นะ
อันนี้ใส่ร้องเพลงนะพี่สำลิน
โอ้ผมหวานจะใต้โบกรถ
อันนี้สงสัยตอนเข้าไปอังกฤษแน่เลย
อันนี้มันจะร้อนนิดนึงนะลุงนะเพราะว่ามันนุ่ม
อันนี้มันสำหรับใส่ลุยหิมะนะ
ใช่
โอ้โอ้ท่าน
เอ่อ
ค่ะ
ยังไม่เอา
ท่านสำลินครับ
อ่า
ถ้าอยู่เมืองไทยน่าจะ
อาจจะ
เราไม่มีหิมะเลย
ต้องไปเดินหิมะเท่านั้นแหละครับ
อาจจะ
ถือคู่หนึ่งแล้วก็ใส่ตีนอีกคู่หนึ่งจะเอาคนเดียวหมดเลยเนี่ย
นู่นทำไมทำไมตั้งสี่ห้าคู่ทำไมไม่เอาไม้เขาเรียกนู่นน่ะ
อันนี้
ฝากเมีย
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้จองแล้วค่ะคุณลูกค้า
ดูดูตารานตาราน สี่คู่นู่นน่ะรู้
อันนี้ อันนี้ของเรา อันนี้ของแม่ถูนอัพ
เลือกเผื่อ
อัพ
เผื่อเมียด้วย
โอ้
โอ้ย
เอาคนเดียวหมดเลยตา
เผื่อเผื่อลูกเผื่อเมียนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้กระเป๋าไว้จับ
ตาต้องภูมิใจนะที่เขารักลูกสาวเราอ่ะ
คู่นั้นน่ะคู่ที่พี่ลินนั่นน่ะเหมาะ
ลูกเขยลาบงกปันไหนวะ
พี่ลาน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 เปิดประตูให้ผมหน่อย
ว่างก่อนดิ
นู่นมันไม่มีมือเปิด
ว่างก่อนดิ
มันจะเปิดยังไง
ว่างก่อน
เร็ว
เดี๋ยว
วางก็เสียเลย
เดี๋ยวโดนดราม่าแน่
เร็ว
ดราม่าเลย
ว่างก่อนดิมือเนี่ยวางก่อน
วางไม่ได้เดี๋ยวหายเนี่ยพี่พรมองอยู่นี่ พี่พรกูให้มันไปเองกูใส่ไม่ได้เอาเปิดประตูจะเก็บ
ว่างก่อน
ว้า
ไม่น่าไว้วางใจนะ
นั่นน่ะดิน่ากลัว
อ้าวเฮ้ยได้เหรอ
เอาจนได้พี่ลินเอาจนได้
เอาเอาคู่นี้ไม่เอาเนี่ย
ใส่โบกรถเลยนะคู่
เอาให้ตาเล็กไปเลยให้ตาเล็ก
เออแต่แต่พี่ลินอย่าใส่ไปตัดหญ้านะโอ้โหอย่างโอ้โห แต่อันนั้นมันโอ้โห
ใต้เท้วสิครับนี่ใต้เท้วเลย
พี่นก มีคนบอกว่าช่วยถ่ายหน้าพี่นกชัดๆให้หน่อยเขาอยากเห็น
ได้แล้วนะครับ
อยากเห็น
ด้วยนะครับ
อยากเห็น
แล้วแล้วมีคนก็อยากเห็นจริง
เขาอยากเห็นอืมเนี่ยนะคะโอ้โห
เทศบาลครับมาเก็บขยะ
เห็นนะนะโอเคตามใจแฟนคลับสุดๆแล้วเนี่ย
ไม่เก็บกันนะครับ
คู่นี้ไม่เอากันได้ไงเนี่ย
เอานั่นไม่เอาครับ
คู่นี้
คู่นี้คู่คู่นี้ของคุณกำภูซื้อมา
ขอดูคู่นั้นหน่อย
พี่นกขอบคุณนะครับ
พี่ลานขอดูคู่นั้นหน่อยใส่ขับรถน่าจะดี
ไหนคู่พอ
ให้ขอดูยืดมัน
ไม่เพื่อเมียเลย
เออโอ้โหดู
เหมาะเหมาะเหมาะ
พี่เล็กค่ะ
พี่เล็กเหมาะ
พี่เล็กมีกี่คนที่บ้านพี่เล็ก
หนึ่งสองสามสี่
ให้เอาถุงไปเถอะ
จริงๆก็
ถ้าจะเยอะขนาดนั้น
ยกถุงมาก็หมด
เออตกลงได้เข้าห้องไปกี่รอบ
ประธานแหวงใส่ได้สักคู่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เลย
กำลังพยายามใส่อยู่หนึ่งคู่
อันนั้นคือพ่อพยายามใส่อยู่แล้ว
เฮ้ยใส่ได้ไหมพ่อไหนมันจะกัดป่ะแล้วพ่อเดินออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็ดให้พ่อ
ใช่ยาขัดรองเท้าสวย
สวยนั่นน่ะเอายาขัดแวบเลยนะพ่อ
ถ้ายังไง
มีแล้วพ่อไม่เอาหรอก
เมื่อไหร่เจ้าของรองเท้ามาก็บอกแฟนคลับล่วงหน้าด้วยนะ
ห้องแต่เยอะแยะเลย
เมื่อไหร่เจ้าของรองเท้าจะมา
ตอนนี้ไปดำน้ำลึกอยู่กลางทะเลเนี่ยตอนเนี้ยทะเลที่ไหนน้อง
เอาไอ้ทิศ
ไปภูเก็ตนู่นนะกลางทะเลละลงเขาชอบดำน้ำลึกมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาน้ำยาไปขัดให้รับรองแวบเลย
นิ่มตาสเตย์คลีนขัด เอานิ่มจริงๆตา
หมดเกลี้ยงเลยนะคะร้านปิดแล้วเรียบร้อย
ขายดิบขายดีครับ
เออ
ตาลานไปไปกี่คู่
ผมแก่สี่
ก็แก่ใส่ไม่ได้ เอาไปให้เมีย
เอาไปเผื่ออาพีหรืออาพีด่าเด้อบอกเอาไปเผื่อ อืมไม่รู้จักรักเมียเลยนะ
คู่ไป
เออไม่เหมือนอเล็กนะอเล็กรักลูกรักเมีย
ไม่รู้จักรักเมีย
โตไม่มีสักคู่อ่ะ
อะไรนะว่าไงนะ
ก็ไม่เอา
สำราญสำราญเป็นยังไงนะ
รู้จักแต่เอาของตัวเองไม่รู้จักรักเมียเลย
เออ
เอาไปคู่เดียวรู้คำเนี้ย
โดน
ลงรถเอาไปคู่เดียวก่อนนะคู่หนึ่งไม่ต้องเอาลง
ใครไม่ได้ก็มาซื้อที่นี่นะครับ ห้องนี้ขายอยู่จัดจำหน่ายอยู่นะครับราคาย่อมเยา เราขายกันถูกๆเลหลังกันเมื่อกี้นี่เอง
อ่ะบ๊ายบายส่งจูบบ๊ายบายส่งจูบค่ะบ๊ายบายส่งจูบค่ะส่งจูบ
ตาราง
ทำไม่เป็นเด็กคนนี้สอนยากมากเลยอ่ะ
ให้เขาซ่อมกลางให้
ซ้ำกัน
อู้ชื่นใจแท้ จั่งซี้ล่ะจั่งสิมันเฮ็ดให้กิน คันว่าบ่แซ่บดอกบ่เฮ็ดให้กินเลย คันเรากินอยากกินโดนตักกินแซ่บๆสูตรนี้บ่มากหรอกเปรี้ยวเกิน กินเปรี้ยวเนาะ เนาะ กินคือบ้าน น้ำพริกตาโตได้นะ ขึ้นบ่เปรี้ยว
ได้เด็กเช็ดรถมาใหม่เหรอ
เออ
ค่าจ้างผม
ค่าจ้างแพงไหมคนเนี้ย
ค่าจ้างวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่แหละโดน
ค่าจ้าง
ค่าจ้างเหรอ
ค่าจ้างอยากได้อะไรอ่ะได้ไปหมดทุกอย่างแล้วนะ
โอ้
ฮะ
วันที่ยี่สิบเจ็ด
โอ้
ค่าจ้างเนี่ย เดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวนี่ค่าจ้างก็
หมาก็ให้แล้วหมาก็ให้ตัวหนึ่งแล้วไปให้ข้าวมันยังอ่ะไอ้มอมอ่ะ
ไอ้โชค
ไอ้โชคอ่ะ
มันชื่อโชคเหรอ
ไอ้โชค
โชคดีหรือโชคร้าย
โชคดี
แล้ว โอ้สิงโต
ชื่อโชคโชคดี งานสีงานขา แล้วก็ทาเคลือบเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นทาเคลือบเพิ่มแล้วก็ตากแดดเอาไว้ นี่ค่ะ อันนี้เคลือบอะไรอ่ะพี่เอส
พูดถึงเฉย
เคลือบชะแลกเหรอ เคลือบเคลือบไม้ สวยนะ เคลือบไหมเคลือบไหม อย่างสวยเลย
ๆเอาเออผมลืมซื้อสีเคลือบไม้มาเว้ย
หมดแล้ว
ฮะ
ขอดมา
โอ้ยลืมเออใช่ใช่ใช่
โอ้ยเหลืออยู่นิดเดียวเอง
พอไหมอ่ะ
มันต้องกี่รอบอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้แหละเดี๋ยวไปเอา
อือหือ
โอ้ลืมซื้อมาแต่สีน้ำ
เป็นยุคประหยัดนะคะเราก็จะทาประหยัดประหยัดนะ
นะเราทาได้เรื่อยๆใช่ไหมพี่อีท มีช่างสีสักอย่าง ซื้อมาแล้ว แต่ไม่รู้จะพอเปล่าหมดร้านเลยอ๋ออีกร้านหนึ่งที่เราอาจจะดูได้ก็คือ ดี ไอ วาย แล้วชนี
อืม หนึ่งนิ้วสวมนอก
อุ้ย ที่จับนะ
ก็ใช่ไงอย่าเอากางเกงขาวไปตำมันเด้อ ติดเด้อจ้า
สวยเห็นปะ
เนาะ
เนี่ย
ไม้จริงเนี่ย
เนี่ย
สีสวยมาก
สวยมากเลยเนี่ย โอ้ไม้กระดานเลยนะเนี่ยเห็นปะ
เวลาวิธีดูไม้จริงคือยังไงนะคะ
ก็บางที บางทีการทำสีไม้เนี่ยร้านเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปสามารถเดี๋ยวนี้เขาเก่งเขาลงสีทำ ทำให้เหมือนไม้อะไรก็ได้
เลียนแบบ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูไม้แท้ๆเนี่ยเราควร ควรดูใต้ท้องมันด้วยนะครับ ควรดูใต้ท้องเช่นว่าอย่างเงี้ย เราจะได้ดูรู้เนื้อไม้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ไม้ เอ่อมันเป็นไม้เก่าเอาเป็นว่าเป็นไม้เก่าใช้งานได้อย่างนี้คือไม้ฝา
เอาต้องมีฝุ่นเกาะอยากยุ่งอยากย่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ไม้เก่าแต่ว่าไม่ไม่ใช่ไม้สักนะครับ
<laughs> อืม
แต่เป็นไม้เนื้อแข็งพวกไม้เต็งไม้รังอย่างเงี้ยนะ เป็นไม้เก่าที่เขา
อืมเวลาไปซื้อโต๊ะเนาะ
อ่าที่เขาทำบ้านแล้วซึ่งไม้พวกนี้ไม่ต้องห่วงครับใช้ได้อีกชั่วนาตาปี
เป็นไปได้ไหมว่าถ้าเขาทำข้างล่างให้เป็นไม้จริง
นาน อืมอืมเขาไม่ทำหรอกครับ
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยลงทุนขนาดนั้นนะ
เออมันมันมันลงทุนเยอะไป
อืม
ถ้าลงทุนขนาดนั้นต้องทำแบบพวกเฟอร์นิเจอร์ที่ ที่ใช้ไม้ประสานเขาเรียกไม้ประสานสวยๆเลยแล้วใช้ในอาคารอย่างเดียว โดนน้ำโดนอะไรไม่ได้อันนี้โดนได้สบายมากจะโดนน้ำโดนฝนโดนอะไรโดนไปเถอะ
อืม
เนี่ย ไม้จริง